สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันจะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวที่มันทั้งน่าสะพรึงกลัว และชวนให้สงสัย เรื่องนี้เกี่ยวกับโรงแรมแห่งหนึ่ง โรงแรมที่ไม่มีใครอยากพูดถึง แต่ทุกคนในเมืองนี้รู้จักมันดี โรงแรมร้างริมผา ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน โรงแรมนี้เคยเป็นเหมือนดวงดาวของเมือง หรูหรา สง่างาม ห้องพักกว้างขวาง ระยิบระยับไปด้วยแสงจากโคมระย้าคริสตัล ผ้าม่านกำมะหยี่สีแดงเข้ม พรมนุ่มที่เหมือนเดินบนก้อนเมฆ ผู้คนจากทั่วทุกมุมแห่กันมาเข้าพัก มีทั้งนักธุรกิจที่มาปิดดีลใหญ่ คู่รักที่มาฮันนีมูน และนักเดินทางที่อยากสัมผัสความยิ่งใหญ่ของสถานที่แห่งนี้ แต่ภายใต้ความสวยงามนั้น มันซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้อะไรที่มืดมิด และเย็นเยียบอะไรที่เหมือนกำลังรอเวลารอที่จะเผยตัว ฉันได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกจากยาย ตอนนั้นฉันยังเด็ก นั่งขดตัวอยู่ข้างกองไฟยายเล่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาเหมือนกลัวว่าถ้าพูดดังเกินไปอะไรบางอย่างจะได้ยิน ยายบอกว่า โรงแรมนี้ถูกคำสาปจากหญิงสาวที่ชื่อลลิตา เธอเป็นผู้หญิงที่สวยราวกับภาพวาด ดวงตาคู่โตที่เหมือนจะมองทะลุหัวใจ ผมยาวดำขลับที่สะท้อนแสงจันทร์ แต่โชคชะตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลลิตาเคยรักชายหนุ่มคนหนึ่งรักเขามาก รักจนยอมเสียทุกอย่าง เขาสัญญาจะแต่งงานกับเธอ สัญญาว่าจะใช้ชีวิตด้วยกัน ลลิตาก็เชื่อ เธอเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวชุดขาวบริสุทธิ์ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอฝันถึงชีวิตใหม่ ฝันถึงบ้านเล็กๆที่มีเด็กๆวิ่งเล่น แต่คืนก่อนวันแต่งงาน เขาหายไปทิ้งเธอไว้ที่โรงแรมนี้ ตัวคนเดียวใจสลาย ลลิตา เธอไม่ได้แค่เสียใจ เธอโกรธโกรธจนความแค้นมันกลายเป็นพลังบางอย่าง พลังที่มันไม่ใช่ของโลกนี้คืนนั้น มีพนักงานโรงแรมคนหนึ่งเห็นเธอ เธอยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องพักชั้นบนสุด ห้องหมายเลข 313 ชุดเจ้าสาวของเธอเปื้อนไปด้วยคราบสีแดง ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเลือดหรืออะไร ใบหน้าของเธอซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำ และแล้ว เธอก็กระโดดลงมา จากหน้าต่างนั้น ร่างของเธอหายไปในความมืดของหน้าผาที่อยู่ด้านหลังโรงแรม ไม่มีใครพบศพของเธอ ไม่มีร่องรอยใดๆ เหมือนเธอหายไปกับสายลม แต่ตั้งแต่วันนั้นโรงแรมนี้ก็เปลี่ยนไปกลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ หลังเหตุการณ์นั้น เรื่องแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นผู้คนที่เข้าพักเล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้ตอนกลางคืน เสียงที่มันดังมาจากกำแพง จากพื้น จากทุกที่ มันไม่ใช่แค่เสียงร้องไห้ธรรมดา มันเหมือนมีคนกำลังกรีดร้องอยู่ในใจ เสียงที่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด บางคนบอกว่า พวกเขาเห็นเงาคนยืนอยู่ปลายเตียง เงาของหญิงสาวในชุดขาว เธอมองมาที่พวกเขาด้วยตาที่ว่างเปล่า และยิ้ม ยิ้มในแบบที่ทำให้หัวใจคุณหยุดเต้น มีแขกคนหนึ่ง เขาเป็นนักเขียนจากเมืองใหญ่ เขาเล่าว่า เขาตื่นขึ้นมากลางดึก และเห็นมือสีขาวซีด คลานออกมาจากใต้เตียง มันพยายามคว้าขาของเขา เขากรีดร้องและวิ่งออกจากห้อง แต่เมื่อเขากลับไปดูตอนเช้า ไม่มีอะไรอยู่ใต้เตียงนั้นเลย ไม่มีร่องรอยใดๆ เหมือนมันเป็นแค่ฝันร้าย แต่เขารู้ มันไม่ใช่ฝัน แล้วก็มีเรื่องของเด็กเสิร์ฟเขาชื่อ เจ้าโต เขาเล่าว่าคืนหนึ่ง เขานำอาหารไปเสิร์ฟที่ห้อง 313 ขณะที่เขาเคาะประตู เขาได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิง แต่เมื่อประตูเปิดออกไม่มีใครอยู่ในห้องอาหารที่เขานำไป มันถูกจัดวางไว้บนโต๊ะเหมือนมีคนรอรับประทาน แต่ ห้องนั้นว่างเปล่า เจ้าโตเลิกทำงานที่โรงแรมวันนั้นเลย เขาบอกว่า เขาจะไม่มีวันกลับไปที่นั่นอีก ไม่มีวัน เรื่องเล่าพวกนี้ มันเริ่มแพร่กระจายเหมือนไฟป่า แต่เจ้าของโรงแรมไม่ยอมให้ข่าวลือทำลายธุรกิจ พวกเขาจ้างผู้จัดการคนใหม่ ชายหนุ่มที่ชื่อนายสมชาย เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่เรื่องแต่ง เรื่องที่คนขี้กลัวเอามาเล่าต่อต่อกัน เขาจะพิสูจน์ว่า ไม่มีอะไรน่ากลัวในโรงแรมนี้ คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจนอนในห้อง 313 ห้องที่ลลิตาเคยอยู่ เขาเอาตะเกียงไป เปิดไฟทุกดวงในห้อง ล็อกประตูแน่นหนา เขานั่งบนเตียงถือไม้กางเขนไว้ในมือ แต่ ตอนตี 3ไฟทั้งหมดดับลง ความเงียบมันหนักอึ้งเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ แต่ชัดเจน มันเดินวนรอบเตียงของเขา เขาพยายามจะตะโกน แต่เหมือนมีอะไรกดทับหน้าอกเขาไว้ เขารู้สึกเหมือนอากาศถูกดูดออกจากปอด และแล้ว เขาเห็นเธอลลิตา เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขา ชุดของเธอเปื้อนเลือด ดวงตาของเธอเหมือนหลุมดำ และเธอพูด ทำไม ทำไมต้องทิ้งฉัน เช้าวันต่อมา พวกเขาพบสมชายนอนตัวแข็ง ดวงตาเบิกกว้าง แต่ไม่มีรอยแผลใดๆ เขาไม่พูดอะไรอีกเลย หลังจากนั้นโรงแรมก็เริ่มร้าง แขกน้อยลงเรื่อยๆ พนักงานเริ่มลาออก และในที่สุด มันก็ปิดตัวลง แต่ เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น หลายปีผ่านไปโรงแรมนี้กลายเป็นแค่ซากตึกเก่า หน้าต่างแตก กำแพงลอกล่อน หนามและเถาวัลย์เริ่มเกาะเกี่ยว แต่ มีกลุ่มวัยรุ่นที่อยากลองของพวกเขาคิดว่าเรื่องผีมันไร้สาระ เป็นแค่เรื่องเล่าสนุกๆ คืนหนึ่ง พวกเขาแอบเข้าไปในโรงแรม เอาถุงนอนไปกล้องถ่ายรูป และความกล้าที่ตอนนี้ฉันคิดว่า มันโง่เง่าสิ้นดี พวกเขาเลือกนอนในห้อง 313 ห้องของลลิตา ตอนแรกทุกอย่างดูปกติ พวกเขาหัวเราะกันถ่ายรูปล้อเลียนเรื่องผี แต่พอเที่ยงคืนกล้องของพวกเขาดับลง โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณและแล้ว พวกเขาได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเพลงเพลงงานแต่ง แต่เสียงมันแหบแห้งและเย็นเยียบเหมือนมันมาจากที่ไกลมาก แต่ก็ใกล้จนน่าขนลุก หนึ่งในนั้นชื่อว่าแนน เธอบอกว่า เธอรู้สึกเหมือนมีคนจับมือเธอ มันเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง เธอกรีดร้องและวิ่งออกจากห้อง แต่เพื่อนของเธอไม่มีใครตามออกมา เธอวิ่งลงบันไดที่มันเก่าและลั่นเอียด เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรตามหลังมาเสียงลมหายใจ เสียงฝีเท้า เธอไม่กล้าหันกลับไปมองเช้าวันต่อมาแนนเล่าเรื่องนี้ให้ตำรวจฟัง เธอร้องไห้ไม่หยุดตำรวจเข้าไปตรวจสอบ และสิ่งที่พวกเขาพบ มันน่ากลัวเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้เพื่อนของแนนทั้ง3คน พวกเขานอนอยู่ในห้อง 313 ตัวแข็งดวงตาเบิกกว้าง และที่แปลกกว่านั้น ชุดของพวกเขากลายเป็นชุดเจ้าสาว ชุดที่เปื้อนคราบแดง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่มีใครอยากรู้ หลังจากเหตุการณ์นั้น โรงแรมถูกล็อกตาย รั้วเหล็กถูกตั้งขึ้นป้ายห้ามเข้าเต็มไปหมด แต่เรื่องเล่ายังคงอยู่คนในเมืองบอกว่า ถ้าคุณยืนอยู่หน้าทางเข้าโรงแรมตอนเที่ยงคืน คุณจะได้ยินเสียงของลลิตา เธอร้องเพลงเพลงที่เธอเคยร้องในวันแต่งงาน ที่ไม่มีวันเกิดขึ้น และถ้าคุณกล้าพอที่จะมองขึ้นไป คุณจะเห็นเธอยืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นบนสุด มองลงมาที่คุณและยิ้ม ยิ้มที่มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนวิญญาณกำลังถูกดึงออกจากร่าง แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่ลลิตา มีคนเล่าว่า โรงแรมนี้มีวิญญาณอื่นๆ ด้วยวิญญาณของคนที่เคยทำงานที่นี่ วิญญาณของแขกที่หายตัวไป มีเรื่องเล่าหนึ่งเกี่ยวกับเด็กน้อยที่ชื่อน้องมิว เธอเป็นลูกสาวของพนักงานทำความสะอาดคืนหนึ่ง แม่ของเธอพาเธอมาที่โรงแรม เพราะไม่มีใครดูแลน้องมิวชอบวิ่งเล่นในโถงใหญ่ เธอหัวเราะร้องเพลง แต่คืนนั้นน้องมิวหายตัวไป พวกเขาค้นหาทุกซอกทุกมุม เรียกชื่อเธอจนคอแหบ แต่ไม่พบเธอ มีคนบอกว่า พวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง ดังมาจากโถงทางเดินชั้นล่าง แต่เมื่อเดินไปดูไม่มีอะไร ไม่มีใคร และจนถึงทุกวันนี้เสียงหัวเราะนั้นยังคงดังอยู่ในโรงแรมเบาๆ แต่ชัดเจนเหมือนน้องมิวยังวิ่งเล่นอยู่ที่นั่น แล้วก็มีเรื่องของนายเอก พนักงานยกกระเป๋าที่ทำงานที่นี่ตอนที่โรงแรมยังเปิดอยู่ เขาเป็นคนขยัน แต่มีนิสัยชอบแอบฟังเรื่องของแขก เขาคิดว่ามันสนุก คิดว่าเขาจะได้ยินเรื่องลับๆ คืนหนึ่ง เขาได้ยินแขกในห้อง 313 คุยกัน คุยเรื่องที่ทำให้เขาขนลุก พวกเขาวางแผนอะไรบางอย่างอะไรที่น่าสะพรึงกลัวนายเอกตัดสินใจแอบดู เขาเปิดประตูห้องนั้น และสิ่งที่เขาเห็น มันทำให้เขาเปลี่ยนไป เขาวิ่งออกจากโรงแรม หน้าซีดเหมือนเห็นผี และไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย แต่มีคนบอกว่า ถ้าคุณเดินผ่านโถงกระเป๋า คุณจะได้ยินเสียงกระเป๋าลาก และเสียงกระซิบของนายเอก เขาพูดว่า อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป ยังมีเรื่องของป้าสมร แม่ครัวของโรงแรม เธอเป็นคนที่ทุกคนรัก เธอทำอาหารอร่อย และชอบเล่าเรื่องผีให้พนักงานฟัง แต่มีคืนหนึ่ง เธอบอกว่า เธอเห็นผู้หญิงในชุดขาวเดินผ่านครัว เธอคิดว่าเป็นแขก แต่เมื่อเธอตามไปดูผู้หญิงคนนั้นหายไปและมีดในครัว มันลอยขึ้นมาเอง ป้าสมรกเรียกร้อง และลาออกในวันรุ่งขึ้น เธอบอกว่า เธอจะไม่มีวันกลับไปที่นั่น และจนถึงวันนี้ ถ้าคุณเดินผ่านครัวเก่าของโรงแรม คุณอาจได้กลิ่นอาหาร กลิ่นที่มันไม่ควรมี เพราะไม่มีใครทำอาหารที่นั่นมาหลายสิบปี แล้วก็มีเรื่องของลุงจันทร์ ยามของโรงแรม เขาเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ไม่เคยกลัวอะไร แต่คืนหนึ่งเขาเล่าว่า เขาเห็นเงาคนเดินไปเดินมาที่โถงใหญ่ เขาคิดว่าเป็นขโมย เขาตามไปถือไม้กระบองในมือ แต่เมื่อเขาเข้าใกล้เงานั้นหันมามองเขา และมันไม่ใช่คน มันเป็นผู้หญิง หน้าซีดดวงตาว่างเปล่า ลุงจันทิ้งไม้กระบองและวิ่งหนี เขาไม่กลับมาทำงานอีกเลย และเขาบอกว่า เขาจะไม่มีวันลืมใบหน้านั้น ใบหน้าที่มันไม่ควรมีอยู่ เรื่องพวกนี้ มันทำให้ฉันสงสัย โรงแรมนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ทำไมมันถึงดึงดูดความโชคร้าย ทำไมวิญญาณถึงไม่ยอมไปไหน มีคนเคยบอกว่า โรงแรมนี้ถูกสร้างบนที่ดิน ต้องห้ามที่ดิน ที่เคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีอะไรบางอย่าง พิธีที่มันผิดธรรมชาติ พิธีที่มันเรียกบางอย่างออกมา และลลิตา เธออาจจะไม่ใช่แค่เหยื่อของความรัก เธออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนั้น หรือบางที เธออาจจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ความแค้นของเธอ มันแข็งแกร่งจนกลายเป็นพลังที่ไม่มีวันจางหาย ฉันเคยได้ยินเรื่องจากลุงคนหนึ่ง เขาเป็นคนขับรถแท็กซี่ เขาเล่าว่าคืนหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งโบกให้เขาจอดรถ เธอสวมชุดขาว หน้าตาสวย แต่ดวงตาของเธอ มันว่างเปล่า เธอบอกว่า อยากไปโรงแรมร้างริมผาลุงลังเล เพราะเขารู้เรื่องเล่าของที่นั่น แต่สุดท้ายเขาก็ขับไป ระหว่างทางเขาพยายามชวนเธอคุย แต่เธอไม่ตอบ เธอนั่งนิ่ง มองออกไปนอกหน้าต่าง เมื่อถึงที่หมายเขาหันไปดู แต่ไม่มีใครอยู่ที่เบาะหลังเขาตกใจ และขับรถออกจากที่นั่นทันที แต่ ตอนที่เขามองกระจกมองหลังเขาเห็นเธอ เธอนั่งอยู่และยิ้ม ลุงเลิกขับรถตั้งแต่วันนั้น เขาบอกว่า เขาจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มนั้น แล้วก็มีเรื่องของนักเขียนคนหนึ่ง เธอชื่อพี่แพร เธออยากเขียนนิยายเกี่ยวกับโรงแรมนี้ เธอคิดว่ามันจะเป็นผลงานชิ้นเอก เธอแอบเข้าไปในโรงแรม เอาสมุดบันทึกไปและไฟฉาย เธอนั่งอยู่ในห้อง 313 เขียนทุกอย่างที่เธอรู้สึก เธอบอกว่า เธอรู้สึกเหมือนมีคนมองเธอตลอดเวลา และยิ่งดึก เธอยิ่งได้ยินเสียงเสียงเหมือนคนเดิน เสียงเหมือนคนกระซิบ เธอเขียนทุกอย่างลงในสมุด เธอเขียนว่ามีอะไรอยู่ในเงามืด มันกำลังดูฉัน แต่คืนนั้น เธอหายตัวไปตำรวจพบสมุดบันทึกของเธอ หน้าสุดท้ายเขียนว่าเธออยู่ที่นี่ เธออยากให้ฉันอยู่ด้วย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่แพร แต่สมุดเล่มนั้น มันกลายเป็นตำนานและบางคนบอกว่า ถ้าคุณอ่านสมุดเล่มนั้น คุณจะได้ยินเสียงของพี่แพร เธอกระซิบ อย่ามาที่นี่ อย่ามา ยังมีเรื่องของช่างภาพหนุ่ม เขาชื่อโจ เขาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปสถานที่ร้าง เขาคิดว่าโรงแรมนี้จะทำให้เขาได้ภาพที่ยอดเยี่ยม เขาเข้าไปในโรงแรมตอนบ่าย ถึกล้องราคาแพง และขาตั้งกล้อง เขาถ่ายรูปทุกมุม โถงใหญ่ บันได ห้อง 313 เขาคิดว่าเขาจะได้ภาพที่สวยงาม แต่เมื่อเขากลับมาดูรูปทุกภาพมีเงาคนเงาของผู้หญิงในชุดขาว เธอยืนอยู่ทุกที่ ในทุกภาพ โจพยายามลบรูป แต่ไฟมันกลับมาปรากฏในกล้อง เขาทิ้งกล้องเครื่องนั้นไปและย้ายออกจากเมือง เขาบอกว่า เขาจะไม่มีวันถ่ายรูปอีก ไม่มีวัน แล้วก็มีเรื่องของนักบวชเขาได้ยินเรื่องโรงแรมนี้ และคิดว่าเขาจะไปขับไล่วิญญาณ เขาเข้าไปในโรงแรมถือคัมภีร์และน้ำมนต์ เขายืนอยู่ที่โถงใหญ่ เริ่มสวดมนต์ แต่ยิ่งเขาสวดอากาศยิ่งหนาว ไฟฉายของเขาดับลง และเขารู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่รอบตัวเขา เขาได้ยินเสียงกระซิบเสียงที่พูดว่า ไปไปเดี๋ยวนี้ เขาวิ่งออกจากโรงแรม และบอกว่าสิ่งที่อยู่ในนั้น มันไม่ใช่วิญญาณธรรมดา มันเป็นอะไรที่ทรงพลังกว่านั้น อะไรที่เขาไม่สามารถต่อสู้ได้ ทุกวันนี้โรงแรมนี้ยังคงยืนอยู่เงียบงัน แต่เต็มไปด้วยความลับหน้าต่างที่แตก มันเหมือนดวงตาที่จ้องมองคุณประตูที่ผุพัง มันเหมือนปากที่พร้อมจะกลืนคุณ มีคนบอกว่า ถ้าคุณกล้าพอที่จะเข้าไปคุณจะรู้สึกถึงสายตาของลลิตา เธอมองคุณจากทุกมุม และถ้าคุณอยู่ที่นั่นนานเกินไปคุณอาจจะไม่ได้ออกมา บางคนบอกว่า โรงแรมนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ มันเหมือนสิ่งมีชีวิต สิ่งที่หิวโหย สิ่งที่ต้องการบางอย่างจากคุณ ฉันเคยได้ยินเรื่องจากเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นนักสำรวจสถานที่ร้าง เขาเข้าไปในโรงแรม ถือกล้องโกโปรเขาไลฟ์สดให้เพื่อนดู เขาเดินผ่านโถงใหญ่ ห้องอาหาร และขึ้นไปที่ชั้นบน เขาหัวเราะล้อเลียนเรื่องผี แต่กล้องของเขาเริ่มมีปัญหาภาพมันกระตุก และมีเงาแปลกๆปรากฏในวิดีโอ เขายังคงเดินต่อจนถึงห้อง 313 เขาเปิดประตูและกล้องดับลง เพื่อนของเขาที่ดูไลฟ์อยู่ พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้อง และแล้วทุกอย่างเงียบเด็กหนุ่มคนนั้นหายตัวไป ไม่มีใครพบเขาและวิดีโอนั้น มันกลายเป็นไวรัล แต่ทุกครั้งที่มีคนดูวิดีโอมันจะหยุดที่จุดเดียวกัน และบางครั้งคุณจะเห็นเงาของลลิตา ยืนอยู่หลังเขา ฉันไม่รู้ว่าเรื่องนี้จริงแค่ไหน ฉันไม่รู้ว่าลลิตาเป็นแค่เรื่องเล่าหรือเธอยังคงอยู่ที่นั่นรอคอย แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้แน่ๆ ฉันจะไม่มีวันเข้าใกล้โรงแรมนั้น ไม่มีวัน และถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ ฉันแนะนำให้คุณลองไปดูด้วยตัวเอง แต่อย่าบอกนะ ว่าฉันไม่ได้เตือนคุณ